ความลับของผู้นำระดับท็อป วิธีคิดที่พาธุรกิจเครือข่ายสู่ความสำเร็จ ในโลกของธุรกิจเครือข่าย มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถยืนหยัดอยู่ในตำแหน่งผู้นำระดับท็อปได้อย่างมั่นคง พวกเขาไม่เพียงแค่สร้างรายได้มหาศาล แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจและเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนรอบตัวอีกนับไม่ถ้วน คำถามคืออะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขา เรามาลองดูกัน 1. เริ่มต้นด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ขายสินค้า แต่ขายความฝัน ผู้นำระดับท็อปในธุรกิจเครือข่ายรู้ดีว่าวิสัยทัศน์คือแรงขับเคลื่อนสำคัญ พวกเขามองเห็นเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเอง และใช้พลังของวิสัยทัศน์นี้นำพาทีมไปในทิศทางเดียวกัน ตัวอย่าง วางเป้าหมายใหญ่ เช่น การช่วยสมาชิกทีม 100 คนมีรายได้เสริมอย่างน้อย 10,000 บาทต่อเดือน สื่อสารวิสัยทัศน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกคนในทีมรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั้น 2. ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนมากกว่าการขาย ผู้นำที่แท้จริงในธุรกิจเครือข่าย ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการเพิ่มยอดขาย แต่ยังทุ่มเทเวลาในการพัฒนาความสามารถและศักยภาพของทีม พวกเขาสร้างผู้นำคนใหม่ และสนับสนุนให้สมาชิกทีมก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริง เทคนิคที่ใช้คือ จัดอบรมพัฒนาทักษะ เช่น การพูด การขาย การใช้โซเชียลมีเดีย มอบโอกาสให้ทีมได้แสดงความสามารถ เช่น เป็นวิทยากรในงานสัมมนา 3. สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ธุรกิจเครือข่ายไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลข แต่เกี่ยวกับคน ผู้นำที่ประสบความสำเร็จให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่จริงใจ พวกเขารู้จักสมาชิกในทีมในระดับส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นความฝัน ความกลัว หรือความท้าทาย เคล็ดลับ ใช้เวลา1ต่อ1กับสมาชิกทีมอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง รับฟังปัญหาและให้คำปรึกษาโดยไม่ตัดสิน 4. ไม่หยุดเรียนรู้และปรับตัว โลกเปลี่ยนไปเร็ว ธุรกิจเครือข่ายก็เช่นกัน ผู้นำระดับท็อปไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง พวกเขาศึกษาเทรนด์ใหม่ๆ ใช้เครื่องมือดิจิทัลและปรับกลยุทธ์ให้เหมาะกับสถานการณ์ ตัวอย่างการปรับตัว ใช้โซเชียลมีเดีย เช่น TikTok หรือ Instagram ในการขยายเครือข่าย เรียนรู้การใช้ AI และเทคโนโลยีช่วยวิเคราะห์ตลาด 5. มีวินัยและความสม่ำเสมอ สุดท้ายแล้วความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการทำงานเพียงชั่วครู่ ผู้นำระดับท็อปสร้างความสำเร็จจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง พวกเขาเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องวินัย ทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำธุรกิจ อย่ารอแรงบันดาลใจแต่ลงมือทำจนมันกลายเป็นนิสัย การเป็นผู้นำระดับท็อปในธุรกิจเครือข่าย ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หากคุณสามารถเริ่มต้นด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ใส่ใจการพัฒนาคน สร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ และไม่หยุดเรียนรู้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็จะกลายเป็นของคุณ คุณเองพร้อมที่จะนำพาทีมของคุณสู่จุดสูงสุดแล้วหรือยัง